จมเลย พุด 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 วัก ฮุบ ฮุบ เห็นบ่นั่น เอา บ่เห็นอีก บักปอบ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเร็ว ปลาหยัง ไป พี่น้องครับ เวลาใส่เบ็ดครับ มากับเห็ดปวกเหมือนเดิม ส่วนนี้ถือประจำครับ วัก ฮะ ตะเว็นเริ่มค่ำลงเรื่อยๆ แล้วครับ เมื่อกี้น่ะแหลวใหญ่ แหลวใหญ่มันลงมากินปลา เห็นปะ <laughs> เห็ดปวกเห็นแหลวใหญ่ครับเมื่อกี้ ใส่เนี่ยเรียบร้อยครับ เท่านี้ครับ เหลือด้านหน้าพุ่นครับ ส่วนสุดท้ายด้านหน้าปู๊นแล้วครับ เฮ้ย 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 ด้านหน้าถืกปลาเว้ย ปลาอะไร เหยื่อเก่านะครับ เหลือ ปอบทางนี้อีกแล้ว ปลาโดหลายๆ แต่ว่าตำราปลารุ่นนี้กินบ่ได้หรอกครับ มันเป็นปลาอันตรายก็จริงสังมันครับ ให้มันใหญ่ก่อน จริงๆ เฮาบ่สมควรที่จะปล่อยลงนะครับ บ่เป็นหยังดอก มันตัวน้อยอยู่ ไปก็บ่กินนะครับ นะ มันใหญ่ไป หลังสุดท้ายแล้วครับ ไป ปวก กลับบ้านเราเร็ว ไป ครับ เร็วมาเว้นนะครับ เหมือนนี้ครับ แค่แน่ครับ ใส่แล้วเร็ว เพราะว่าข้ามหม้อก็เริ่มค่ำแล้วนะครับนี่ แต่บุกว่าปลาหยัง ตอนนี้เสื้อผมขาด โอ้ย งาใหม่ครับ เห็นไหมครับนั่น สัตว์ถึงหัวค่ำเลย ปลาอะไร โอเคครับ เบิ่งครับ เหี้ย กิ่งไม้มันกอเสื้อ มา ใกล้ๆ เบิ่ง มีลุ้นตลอด มีลุ้นตลอดเลย อึ๊บ โอ้ย มาลุ้นกันปลายังครับ มันก็เป็นหัวเป็นปลาอะไร <laughs> บักปอบนี่ เฮ้ย เห็ดปวก ของโตมาแล้วเว้ย หัวกำนี่ปลาปิ้งครับโต <laughs> ปลาสูตรครับ มา ถือว่าเป็นตัวแรกแหกหมานสำหรับคืนนี้ ตัวแรกแหกหมานสำหรับมื้อนี้ครับ ที่บ่แม่นเด้อ ตัวแรกแหกหมานครับ อย่าตกมาเด้อ มื้อแลงสิพาพี่น้องยามเบ็ดม่วนๆ มืดลงเจียก็ออก เห็ดปวกนี่ไรจับเจียนะครับ อีเจีย ไป มืดตื้อเลย จ้ะ เดี๋ยว 2 ทุ่มออกไปยามเบ็ดนำกันครับ แล้วเวลายามเบ็ดครับ มา บรรยากาศยามคืนครับมื้อนี้ เงียบเป็นพิเศษครับ ปรากฏ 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 ทางนี้ถือครับ ตัวงามอยู่ ตัวงามเลยครับ โอ้ ได้นะ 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 พอแล้ว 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 เอาแล้วครับ แล้วครับ ติด โอ้โห ครับ ปลาสูตรครับ โอ้ ติดปากเลย เลยติดแต่หัวค่ำนะ ปลาสูตรนี่ครับ ครับ ตัวงามเลยครับ จม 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 จะเอาอยู่บ่ล่ะ โอ้ย จมมันสิเงียบๆ ที่คือสิบ่อยู่แล้วล่ะ นี่ เห็นบ่ กูตาย เป็นครับผม โค้งปังงางสิ นิ่งเลย บ่อยู่ซ้ำ โอ้ ผมว่าน่าจะเป็นปลากดใหญ่เด้อนี่ จับเห็ดปวกนอนหลับทุกคนครับนั่นนะ <laughs> อยู่เรื่องครับ ไป บอกถึงนะปวก ไปเร็ว ไปนอนมื้ออื่นซอยมายาไหม ฝนตกครับ ตั้งแต่เช้า หลังนั้นก็ยังจมปอดๆ จังซั่นครับ เดี๋ยวมันก็ทางนี้ก่อน มันคือหยัง มันหลุดไปแล้วบ่ โอ้ย ถึงจะได้หลุดแล้วล่ะครับนี่ โอ้ย บ่ทันหลุดตัวนี่ ปลาตัวนั้น นี่ เห็ดปวก เอ้า ด่างมาหยัง โอ้ย น้องด่างตามมาครับ ให้ละปลาเฮาเท่า เฮ้ย ปวก จับไว้เด้อ จับไว้เด้อ สิได้กิน อีหยัง บ่ได้ถืกปลาเลยครับ มันสวมอยู่หม่องเบ้าตา อ่ะ หาแต่กู้เบ็ดแล้วครับมื้อนี้ กู้ก่อน สิไปหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง อิหยังอะ โอ้ย ว่าอยู่ เนี่ยมาตอนไหนนึกว่าแต่กับปลากระทง มันปลากระทงตัวนะครับ ปลาโด แล้วพ่อมันจึงเงียเหมือนเมื่อคืนนี่ ฝูงกับฝูงปลาโดหน่อยมันออกล่ามันก็จะเป็นสิแหละครับ ไปไป น้องด่างตามมาครับ โอ้ย บอกว่าอย่ามา อย่ามา ก็ยังแล่นตามมาอยู่ด่างเลย นั่นทีละ เบ็ดเสียหลังหนึ่ง ว่าแล้ว เสียเลย เห็นว่าน่ะหลังหนึ่งน่ะ โอ้ย โอ้ บ่เสีย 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 พูดดิ โอ้ นึกว่าจะเบ็ดเสีย ถืกปลาตัวนี่ คุณครับ จมน้ำ ปลาอีหยังล่ะ โอ้โหย อีกแล้วครับ ปลาสูตร ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลูกพี่ ใจเย็น เออ แน่มานึกว่าเบ็ดเสียครับ นึกว่าแต่ปลากด อาจจะเป็นปลากด มา ย่างมาต่อครับ น้องดังเฝ้ารถอยู่เทิงๆ ครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วครับ นี่เพิ่งได้ซ่านะครับ เงียบครับด้านหน้า พูด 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 นึกว่าบ่ถือคุณครับ ทางหน้าคุณ โอ้ ปลาอะไร เร็ว เร็ว โอ้ จมเลย พุด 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 วัก ฮุบ ฮุบ เห็นบ่นั่น เอา เอา บ่เห็นอีก บักปอบ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเร็ว ปลาหยัง ปลาอะไร โอ้ย ตัวนี้ตัวละ ปวก บักไงแล้วเว้ย <laughs> ปลาสูอยู่แล้วครับ ตัวจีรักไม่ปิงว่ะ อย่านะ อย่าหาเห็ดนะ อย่าหาเห็ดนะ <laughs> ต้องงานครับ ว่ามีแต่ปลาสูด้วยมือนี้เฮา ฝนตกปลาสูดแล่น นี่ก็ได้บ่ได้เว้ย หมานอยู่เด้อเว้ย หมานอยู่ หมานอยู่ เอา <laughs> ขุดเอื้อยตัวอยู่สะพานไว้ปวกเว้ย เดี๋ยวรออยู่นี่เด้อ เดี๋ยวพ่อไปกู้กับดานาครับ อยู่ไกลๆ นะครับ ฟังผุนครับ บ่ไกล ย่านลอยตามอยู่นี่ ส่วนมากธรรมชาติมันสิบ่ถืกปลาโดกินก็หลุดครับ <laughs> ย้อนครับ ไอ้ด่างครับ ด้านหน้า อู้น บ่ถืกจักตัวครับส่วนนี้ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดปวก โอ้ยเนาะ มันเป็นหยังเนาะ เจ้าของที่เห็ดปวกพี่น้อง มึงเด้อล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เห็ดปวกไฟดอกงามๆ หอมมากเลย เห็ดปวกไฟนะครับ โอ้ หอมมาก มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดนำกัน บ่ได้อยากตั้งใจสิพ้อก็พ้อเอา พ้อเอาเนาะ มื้อนี้เห็ดเฮา เบิ่งสิล่ะ ออกอยู่จั่งซั้น เห็ดขาบ่ยากครับโซนนี้ เอาก่อน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่แหละครับ ออกอยู่ตรงสีเห็นบ่ มันมาตามปวกอีหลีเห็ดชนิดนี้ เนี่ย อุ้ยอ่ะ อันนี้ออกได้เงาใหม่เลย โอ้ เห็ดปลวกไฟครับ สีดอกงามๆ เลย เตะหมดแกงไงหนึ่งเลยแป๊บเดียว อาจสิได้แกงวิทย์มากขึ้นนกเจ้า เบิ่ง เบิ่งตี้ ผมเห็นนี่แวบๆ ข้างในเมื่อกี้ นะ ว่าแล้ว แม่นอีหลี ไว กับผลงานครับ แป๊บเดียวครับ โอ้ ปึ้ง งามครับ งามมากเลย <laughs> เด็กแกงไงหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวไปหาเพิ่งไงกันเป็นพออีก นี่วะ มันออกทุกปีนะครับผม ขอลองมาหาเบิ่งสิ ถ่ายก็พออลีออก ออกอยู่ที่ผม ออกไต่บ่ ไป เดี๋ยวก็มีแล้วครับ ดอกงามๆ เลย ทำทีเดียวไม่ต้อง แล้วก็ตาใดก็ได้ครับ แน่นอนนะครับ เบอร์ครับ หมานๆ ครับ ว่าแต่เมื่อเดี๋ยวมันออกอยู่ข้างๆ เฮ้ย มันออกจริง เป็นดอกตูมครับ เดี๋ยวเสียงพูดแล้วครับ งามแม่ง เห็ดปลวกไฟ สามดอกงามๆ เลยครับ อันนี้เห็ดโพนครับ ดอกไฟดอกงามเลย เบิ่งที่ครับ <laughs> ที่ดอกงามๆ ไหม นี่ ดอกตูม โอ้ นี่ดอกเทาครับ ว่าสิหมานกับหมานง่ายๆ เว้ย เต็มมืออยู่แล้วครับ โอ้ มาแล้วเลยครับ หอมแม่ง เห็ดไข่ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ อ๋อ จ้ะ ดอกงามแม่ พาสาวหลันมาเก็บอีกแล้วครับ
เพิ่นเลยจงพาข่อยมาเก็บเห็ดในขอนไม้ เห็ดปวกไซออกในขอนไม้
แม่ค้า แม่ค้า
เอาเห็ดหยังคะ มาค่ะ มาเหมาเลยค่ะ นี่ช่วงนี้ฝนตก โควิดระบาด บ่มีหม่องขายเห็ด มาซื้อนำสาวหลันเลยค่ะ โอ้ย เห็ดปวกไฟงามๆ เลยค่ะ
เต็มกะต่าอีกแล้วเนาะ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมาเก็บนี่ หลายโพดหลายโพ สองกะต่าเลยได้นี่ เอาไปเทกะต่าหนึ่งเลย เคิ่งกะละมังใหญ่เลยค่ะ
<laughs> มา เดี๋ยวไปเก็บกันต่อครับ
ไปค่ะ ไป ตายเลย
มาอีกแล้วครับ
เห็ดอีหยังนะคะ
เห็ดโพนครับ เห็ด
เก็บเห็ดโพนค่ะ จังใดจังออกคักออกแน่จ้ะคะ ออกโพดออกโพด
ดอกตุ้มๆ เอาไว้เนาะ
เอาไว้ค่ะ ไว้มาเก็บมือไว้พุ่นดอกนึง เห็นบ่ เต็มอยู่ โอ้ แม่น แม่นหมดนั่นล่ะ
เห็ดเบื่อ
บ่
พี่น้อง งาม โอ้ ไปบ่ได้ครับ ที่ใหม่
ที่ใหม่
เอา
เก็บกันปะ ยาวปะ เห็ดโพน
ข้างหน้าเลยบ่
เห็นนะคะ
ออกคักออกนี่
ออกโพดออกโพ บ่ได้เอากะต่ามาหาบเอา
เป็นอิหยัง
ซ้ำหาบหนึ่งเด้อมื้อนี้
เบิ่ง ทีละ ออกบ่แคร์สื่อเลย
ออกให้คนกิน
บ่สนใจเลย
ออกให้คนกิน แต่คนบ่ได้กิน
นั่นดอกส้มดอกนั้น
เออ งามเนาะ
ไป ย่างใต้มันครับ นั่งลงละปวก นั่งลงแต่ลูก นั่งลงเลย นั่งลง แต่หวังว่ายังแม่นลูกปลาโดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย อีกหลังหนึ่งกำลังพุ่นกระจมครับพุ่นนา แต่ผมว่าเป็นปลาอย่างกิน โอ้ย หลังนั้นน่ะจนละ หลังบน แต่หลังนี้ปลด หลังแดงๆ หลังแดงๆ หางแดงๆ ปลาอะไรจมเสียลิบ โอ้ย ปลาหนีเองตัวนี้ นี่ครับปลาครับ โอ้โห โอ้โห นานๆ ได้ทีครับ อือหือ ตัวบักใหญ่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวนี่เลยคือ คล้ายๆ กับปลาตะเพียนน่ะนะครับ ตัวยังงามแฮง โอ้โหครับ โอ้โห อย่า โอ้โห มัน บักใหญ่เลย มัน โอ้โห อันนี้รถบ่เห็ดปวก อันนี้ก็จมครับ โอ้ย เสียดายแฮง เฮ้ย ไอ้ยังขึ้นมาเห็ดปวก <laughs> ปลาตองครึ่งหนึ่งครับ โอ้ย เสียดปลาโดไปงาบหางไปซ้ำ มาปอบทางนี้ ครับ เสียดปลาโดไปครับ ไงครับ ตัวสำไก่เลย เสร็จแต่บักปวก เจอมัน เจอแล้วลากขึ้นไปกินเถอะครับ เดินหน้าถือครับ ดู ทุบ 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 เดินหน้า เดินหน้า เห็ดปวก หลังเดินหน้าถือครับ โอ้โห เป็นปลาหยังนะ เห็นปะครับ โอ้ เกือบสุดท้ายเลย ป๊าด ทีเด็ดเฮาอีกแล้ว นั่น นั่นแหละ สวยงาม สวยงาม หัวเรือจุทั้งคุณ โอ้โห เสียบแบบนี้ตัวนี้บ่ยง ขึ้นมาแล้ว โอ้ย เนาะ ปลากดเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้กินแซ่บบ่พี่น้อง ตัวนี้บ่ รุ่นนี้กินไม่อร่อยนะครับ <laughs> ไปละเห็ดปวก อ่ะ ไป เสร็จแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ ครับ นี่ครับ เมนูเฮามื้อนี้ครับ ปลาปิ้งปลาหอมเหลืองอุ้ยหุยแล้วครับพี่ ผมงามมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ปลามันแห้งครับ เดี๋ยวครับ มันเหนียวนะครับ มา พี่น้องกินข้าวนำกันครับ ถึงเวลาครับ สไตล์ผมครับ ขาดตะไคร้ไม่ได้นะครับ ตะไคร้ก็มีนะครับ ตะไคร้แล้วก็ผักครับ ผักชี จิ้มแจ่วนะว่ะ แซ่บเลยครับ ปลาปิ้งเอา โอ้ แซ่บปะนี่ถือว่า อยากใส่มือด้วยครับ เรามีข้าวเหนียว อันนี้ยอดยีรานะครับ ป้าไหว้ เขากันนี่กลายเป็น แจ่ว แซ่บๆครับ สาลันตุลาครับ ไปตลาด ก็มาอยู่ เพราะว่ากินไปก่อนเลย มากินกันครับ หรือว่าต้องหอม ตามด้วยผักกระเฉดอ่อน ตามด้วยเนื้อปลาครับ สดๆจากธรรมชาติบ้านเฮา นี่แหละครับ ตามด้วยแจ่วครับ แจ่ว ใส่ครับ เมี่ยงคำเฮา อันนี้แมงดาว ครับ หอมสมุนไพร แซ่บอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย แม่ เข้าท่าอยู่เด้อล่ะ อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อครับ แต่ว่าผมว่าแซ่บไหม ติดใจเลยเนี่ย เดี๋ยว ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือไข่ปลา เอาขอเจาะนิดจังหน่อยนะครับ โอ้ย ไข่ปลาหลายแฮง ไข่ปลาใส่ลงไป นี่แหละ สอนๆ ตับอีกนิดหน่อยครับ ใส่เลยครับ บาร์บีคิว ปิดท้าย ห่อให้แน่น สุดยอด ต้องสินะ ใส่หมดครับเลย ไข่ปลาปิ้ง ครับ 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 ครับ